หลังเกมกับ Koopigan อะแมตช์ BOXINGDAY ในคืนวันคริสต์มาสก็มีความสุขสมหวังกันไปนะสำหรับชาวหงแดงลิเวอร์พูล ที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลของราฟาเอลเบนิเตสไปได้4-0 ก่อนที่จะเข้าเนื้อข่าวไงก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับส่วนยังไงวันนี้ ออกตัวกันเลยว่าจะมีเสียงซื้อขี้มูกเสียงผมจะ ลวนๆเหมือนติดอยู่ในลำคอไงยังไงขอความกรุณาให้อภัยผมด้วยนะผมเป็นหวัดเป็นมาหลายวันแล้วแล้วก็วันนี้มันเป็นหนักสุดๆเลย แต่ก็มาทำคลิปกันไปโอเคมาดูที่ทีมเยือนก่อนแล้วกัน11ตัวจริงเดี๋ยวก็ใส่วันนี้มา 4-4-1-1 ไล่ไปเลยแล้วกันนะครับมีมาตินดูบราฟกาพอดัมเมด จามาลลัสเซลเฟเดริโกเฟอร์นันเดสเยดลิน โมเมดเดียเม่แมตต์ริชชี่ไอแซคเฮเดน เคนเนดี มูโตะแล้วก็โชเซรู ส่วนของลิเวอร์พูลวันนี้มา 4-2-3-1 ละกลับมาใช้แผนถนัดวันนี้ก็ โกเบนอลิซอนเบเกอร์แบ็คขวาใช้กลับมาใช้เทนเลซันเนอร์โนซึ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ลงสนามได้ แบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็หลังสองตัวก็ใช้เฟอร์กิลฟานไดจับคู่กับเดยันลอฟเลน กองกลาง2คนวันนี้กลับมาใช้ไวนาดุมจับคู่กับเฮนเดอร์สัน แนวรุก3ตัว วันนี้ใช้โรเบโตเฟอร์มิโน ซาดิโอมาเน่แล้วก็เชอรานชากิรีส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโมซาร่า ซึ่งวันนี้ ถ้าพูดกันตรงๆผมมองว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ ในรูปแบบการเล่นในเนื้อหาการเล่นเพราะโดย คือครึ่งแรกมันเป็นลิเวอร์พูลอะเล่นอย่างเงี้ยเห็นกันบ่อยๆ เห็นกันอย่างชินตาคือวันนี้มันถ้าถามความรู้สึกผมมองว่าเหมือนลิเวอร์พูลมองเล่นโดยที่ไม่สนใจว่า นิวคาสเซิลเขาจะเล่นยังไงเขาเตรียมตัวมาแบบไหนเขาชอบเล่นยังไงอันนี้ลิเวอร์พูลไม่สน ลิเวอร์พูลเล่นในเกมของตนเอง ลิเวอร์พูลทำให้ทุกอย่างมาอยู่ในมือของตนเองได้โดยง่าย โดยเห็นได้ชัดว่าครึ่งแรกเราพยายามจะบุก press กดดันได้หลายๆครั้งจนกระทั่งเรานำ 1-0 จาก ลูก เขาเรียกอะไรลูกของเดยันลอฟเลนซึ่งก็เนี่ยแหละครับยิงนี่คือลูกยิงของเซนเตอร์ฮาล์ฟอันดับหนึ่งของโลก เขาว่างั้นนะก็คืออันดับหนึ่งของโลก ก็กดด้วยขวาเข้าไปลูกนี้ก็สวยงามนะครับนำ 1-0 ก็มีหลายๆครั้งที่วันนี้มาเน่กับ ก็หลุดเข้าไปแต่ก็ยิงไม่เข้าวันนี้เป็นอีกครั้งละมาเน่จะเป็นอย่างนี้ อีกแล้วคือถ้าวันไหนยิงไม่เข้านี่คืออย่างนี้เลย ถ้าช่วงต้นๆเกมในที่ยิงไม่เข้านะจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเกมซึ่งวันนี้เป็นทั้งเกมจริง จบแล้วก็มีจังหวะสวยๆของเชอร์ดานชากิรีในการปั่นฟรีคิกในครึ่งแรกก็โดนปัดไป ซึ่งก็โอเคพอ จบครึ่งแรกเรานำ 1-0 เปิดครึ่งหลังมาเราได้ประตู2เร็วเลยและง่ายเลย จากการ โดนทำฟาวล์ของโมซาลาห์แล้วก็ยิงจุดโทษเข้าไป ซึ่งก็รู้สึกลูกนี้ตามที่ได้ยินมาเขาว่ากันว่าเป็นลูกจุดโทษในแอนฟิลด์ ในรอบเกือบปีเลยนะ รอบเกือบปีเลยที่เรา ไม่ได้จุดโทษในแอนฟิลด์เนี่ย โอเคเราก็นำไป 2-0 ง่ายเลย ต้นครึ่งหลังก็ทำได้แบบนี้คือง่ายละ ลิเวอร์พูลก็เล่นอย่างสบายๆไม่รีบไม่กดดันเล่นเหมือนแบบเก่าอะวันนี้ ลิเวอร์พูลเอาเก่าเข้าว่าแล้วพอนำ 2-0 จนนาที 78 ก็ เชอร์ดานชากิรีก็ยิงเข้าไป 3-0 คือลูกนี้คือจบละสำหรับผม แล้วก็มานำ 4-0 จาก ฟาบินโญ ก็สบายไป ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปวันนี้มันรูปแบบคือไม่รู้จะพูดเนื้อหายังไงอ่ะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่วันนี้เล่นทุกอย่างอยู่ในทำให้ทุกอย่างอ่ะอยู่ในมือของตนเอง ซึ่งก็ทำได้ดีมาก จน ถ้าถามถึงข้อดีมันทุกอย่างมันดีรวมๆกันไปหมด แต่ถ้าถามข้อเสียนะวันนี้ที่ผมหงุดหงิดที่สุด ผมให้2คน 1 โรเบโต เฟอร์มิโน 2 ซาดิโอ มาเน่ ทำไมผมถึงมอง2คนนี้ คือจริงอยู่วันนี้ชนะ 4-0 เอ้ยทำไมมึงต้องพูดว่ามัน2คนนี้มันแย่มันก็มีวันที่แย่กันได้โอเคอันนี้เข้าใจแต่อันนี้แค่พูดชวนสงสัยว่า สังเกตไหมว่ามาเน่เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าวันไหนทำต้นเกมทำไม่ได้นะจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเกมจริงแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็เป็นจริงๆรู้สึกในช่วงครึ่งหลังก็มีจังหวะหลุดเข้าไปแล้วก็ซัดเต็มข้อนู่น ไปหาแฟนบอล บอลลอยไปอย่างสูง ส่วนโรเบโต เฟมิโนวันนี้ผมมองว่าถ้าจะถามว่าใครสอบตกสุดของลิเวอร์พูลผมมองว่าคือคนนี้เลย วันนี้บ๊อบบี้ไม่ไหวจริงๆ ส่งบอลขาดตลอดขาดจริงๆคือ ส่งใกล้ๆแล้วก็โดนเขาตัดแล้วก็โดนเขาสวนทุกครั้ง เพราะว่าโดนตัดกลางทาง คือบ่อยมากๆจนรู้สึกว่ามันหงุดหงิดไปหมดอะว่าแบบ เฮ้ยบ๊อบบี้มึงจะส่งอย่างนี้ทำไมวะรู้ทั้งรู้ว่าส่งไปมัน แล้วแถมมันไม่ได้โดนดักแบบเฮ้ยมึงผ่านไปได้คนนึงแล้วโดนดักนะคือมันติดตั้งแต่คนแรกเลยอะคือมันติดตั้งแต่คนแรกจริงๆอะ คือบอลมันเข้าตีนฝั่งนู้นอะแล้วเราก็โดนสวนโดนเทหลายครั้ง ซึ่งวันนี้เป็นจุดที่ผมหงุดหงิดบ๊อบบี้มาก ก็ถามว่าวันนี้ใครสอบตกผมให้บ๊อบบี้แล้วกัน ส่วน man of the match ก็คงต้องเป็นโมซาร่าครับ1 assist 1ประตูโอเคใครมีความคิดเห็นยังไงลงข้างล่างเหมือนเดิม อ่ะว่าแล้วก็เพิ่มข่าวนิดหน่อยแล้วกันเอาจากบทสัมภาษณ์ของแอนดรูโรเบอร์สันแล้วกันนะว่า ปีนี้ สปิริตในทีมของลิเวอร์พูลสูงมาก อันเนื่องมาจาก ใน เขาเรียกอะไรในห้องแต่งตัวเนี่ย มีคนที่เป็น ผู้นำอยู่หลายคนมากมีบุคลิกของผู้นำเนี่ยหลายคน ซึ่งทุกคนคงจะแบบมีข้อกังขาว่าเฮ้ย เฮนเดอร์สันเหรอ หรือใครที่ว่าจะเป็นอย่างนั้นคือจากการเปิดเผยของโรเบอร์สันเนี่ย พูดมาอยู่ 3-4 คน คนที่1แน่นอนครับกัปตัน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน คนที่2ท่านรองเจมส์มิลเนอร์ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการเป็นกัปตันกับรองกัปตันเนี่ย มันมีหน้าที่ส่วนนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าเจมส์มิลเนอร์อายุขนาดนี้ได้แชมป์กับ แมนซิตี้มาแทบจะทุกรายการเลย ก็ประสบการณ์มากมายไม่มีปัญหาเล่นได้หลายตำแหน่ง แล้วก็มีความแน่นอนในการเล่นไม่มีข่าว เสียข่าวอะไรนอกสนามเลยทั้งคู่เลยนะทั้งกัปตันและรองกัปตันอันนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ อีกคนหนึ่งคือเฟอร์กิลฟานไดซึ่งก็อย่างที่รู้กันเป็นกัปตันเบอร์3อยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่แปลก ดูจากบุคลิกแล้วก็เป็นกัปตันของทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย ส่วนคนที่4เป็นที่น่าตกใจ คือเดยานลอฟเลน ว่ากันว่า เดยานลอฟเลนเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศของทีมลิเวอร์พูลสูงขึ้น มีความเป็นผู้นำสูงขึ้นความจริงๆแล้วผมว่าลิเวอร์พูล ในชุดนี้สปิริตแรงจริงๆนะ สปิริตค่อนข้างสูงมากเพราะว่าว่ากันว่า ในการเล่นกันถ้าสมมุติมีใครผิดพลาดเนี่ยสามารถวิจารณ์กันแล้วเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า อย่างนั้นอย่างนี้ได้เลยทันทีไม่มีการมาแบบเฮ้ยโมโหโกรธใส่กันอะไรเงี้ยไม่มีเลยเท่าที่ฟังมานะอันนี้ไม่รู้จริงแท้แค่ไหน ส่วนในรายของครอปนั้นเขาแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องตำหนิในรายของนักเตะที่พลาดอยู่แล้วอย่าง แมตช์ที่เจอแมนยูสมมุตินะไอซอนเบเกอร์พลาดก็คงโดนตำหนิอยู่แล้วแต่เหมือนเพื่อนร่วมทีมก็พยายามจะปลอบใจจะช่วยกันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสปิริตที่ดีมากของลิเวอร์พูลนะชั่วโมงนี้โอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันไม่ไหวละเสียง ก็ฝันดีกันไปครับ 4-0 นำจ่าฝูงอันดับ2คือสเปอร์ตอนนี้สเปอร์ขึ้นมาอันดับ2แล้วนะ นำสเปอร์อยู่6แต้มแล้วก็นำแมนซิตี้อยู่7แต้มวันนี้แมนซิตี้ก็พลาดไปโดนเลสเตอร์ ชนะไป 2-1 โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ไหวละไปละฝันดี